สวัสดีครับสหายดนตรีมิวสิคครับผมโอเคผมมีงานโละสต็อกอีกตัวหนึ่งนะ เอ่อ Craftman CF สาม ตัวนี้จะเป็น Topsolid ตัวที่ผมปิดไปเมื่อวานกับตัวนี้คนละตัวกันนะอันนี้เหลืออีกตัวหนึ่งพอดีว่าไปรื้อเจอ ตัวนี้มันจะไม่มีตำหนิเลยคำว่างานโละล้างสต็อกอะบางทีอาจจะมีริ้วรอยตำหนิเล็กๆน้อยๆอย่างตัวตัวเมื่อวานที่ผมขายไป ตัวนั้นอะผมจะฝังไฟฟ้าไว้ตรงอ่าไว้ไว้ตรงที่เสาโฮตรงนี้แต่ว่าตัวนี้มันคือโป่งธรรมดาอ่าสวยตัวนี้ น่าจะไม่มีตำหนิเลยอ่านะครับผมนี่ลายไม้ rosewood เคลือบซาตินตัวนี้จะเป็น Topsolid นะครับผม ก็ สภาพอ่ะมันจะดีกว่าตัวที่ขายไปนะครับแต่เรื่องราคามันก็ย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ ผมให้ สามพันหนึ่งร้อย คือโป่งธรรมดานะนะครับผมเป็น Topsolid นะครับผมอ่าแล้วก็เคลือบซาตินด้วยหรือถ้าใครอยากจะได้ ให้ติดตั้งภาคไฟฟ้าเพิ่มลูกค้าสามารถเพิ่มอีกแค่สามร้อยบาทพอคิดแค่สามร้อยพอนะครับผมเราจะติด Fishman ตัวนี้ให้นะครับผมแล้วก็มีตัวตั้งสายให้ในตัวนะครับโอเค อันนี้ถ้าใครจะเอาภาคไฟฟ้าก็เพิ่มอีกแค่สามร้อยก็เท่ากับว่าตัวนี้เป็นโป่งไฟฟ้ามันก็อยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ก็ถือว่าคุ้มนะได้หน้าไม้แท้ไปเล่นด้วยโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันต่อ อ่าคือที่ผมไม่ติดตั้งไปเลยอ่ะเพราะว่าลูกค้าบางท่านอ่ะบางทีอยากจะเอาไป อยากจะเอาไปติดตั้งเองอยากจะสั่งภาคไฟฟ้ามาจากที่อื่นแล้วเอามาติดตั้งอ่าแบบแบบนี้คือที่ผมไม่ติดตั้งมีแค่ตัวเดียวนะอ่างานโละล้างสต็อกอ่ะมีแค่ตัวเดียวนะครับผมตัวนี้ตัวนี้ก็เช่นกันมีแค่ตัวเดียวโอเค โอ้ยเสียงกระพือมาก โอ้ เสียงดีนะตัวนี้ แจ๋วใช้ได้ ใครที่อยากจะเอาไปเล่นในสงกรานต์หรือว่าอยากซื้อไปฝึกซ้อมเล่น ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ใช้ได้นะครับผม ถือว่าโอเคเลย มีแค่ตัวเดียว ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ใครอยากได้ฟ้าเอ่อไฟฟ้าเพิ่มอีกแค่ สามร้อย บาทนะครับผม โอเค ค่าจะส่งแบบ เอ้ย เดี๋ยวผมดูไล่ดูตำหนิก่อนว่ามีตำหนิไหม <laughs> เดี๋ยวพลาด เดี๋ยวพลาดนะครับผม ไม่มี ไม่มีตำหนิเลย อุ้ยชอบ inlay มันมากเลย เหมือนคล้ายๆกับ Gibson สามพันหนึ่งร้อย คุ้มนะ บอกไว้ก่อน นี่เคลือบซาตินลายไม้ rosewood สวยมากนะครับผม นี่สวยเลยตัวนี้สวย โอเค ไม่มีตำหนินะครับผม ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลย โอเค แจ๋ว สวยนะครับผม เคลือบซาติน ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำแค่ค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ แค่นั้นเอง ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลย กรณีที่เพิ่มภาคไฟฟ้าเพิ่มอีกแค่ สามร้อย บาทพอ ติดตั้ง setup ให้เรียบร้อยหมดเลย ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม โอเค ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลย ถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวไม่ต้องคอมเมนต์ ผมให้สำหรับคนที่พร้อมแล้วก็ซื้อจริงเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยนะ CF สาม Topsolid ขอบคุณครับ